วันนี้เด็กน้อย มาช่วยคุณตาสมิง ตัดลำมันนะ อ่ะ ดูนะคะ น่ะ เก่งจังเลย
เยี่ยม
<laughs> ตัดหนึ่งลำบอกว่าเยี่ยม ดูค่ะ คุณตาอยู่นู่นไกลๆนู่น นี่สวนสุดท้ายแล้วนะคะ สวนสุดท้ายแล้ว เอาลำเล็กข้างบนออกก่อนก็ได้ลูก เออ สวนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเสร็จแล้วล่ะ แต่เผื่อจะเสร็จนะคะ ดู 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 อีกยาวไกล หนทางเราเหลืออีกยาวไกลมาก เผื่อจะเสร็จ ปลายหักก่อน
มันไม่หักเลยค่ะ สงสัยต้องใช้
ไม่ <laughs> เดี๋ยวตอมันหักหมดแล้วมันก็ดึงมันขึ้นไม่ได้นะ ดึงหัวมันขึ้นไม่ได้นะ
มันอยากล้มตั้งแต่แรกแล้วเห็นไหมนะ
อยากทำก็ปล่อยให้ทำ หาประสบการณ์เรียนรู้ด้วยตัวเอง โห
ยังไม่ได้ฟันเลย
มันลำเล็กไงลูก
หักก่อนซะแล้ว
เออ อย่างนั้นแหละ แล้วก็เอาไว้ให้มันที่เดียวกัน อย่าเอาไปปนกัน ไอตัวที่ไม่เอานะลูก ไอตัวที่ไม่เอาก็คือเราต้องแยกออก
อันนี้เอาไหม
ไม่เอา มันลำเล็ก มันไม่เป็นพันธุ์ได้ มันเป็นพันธุ์ไม่สมบูรณ์
แยกทางนี้
เออ เห็นไหม ถ้าอีโพไม่เอา อีโพจะไม่ตัดปลายมันน่ะ หนูสังเกตดูอะ เห็นไหม สังเกตดูที่อีโพกองไว้อะ เห็นไหม ตัวที่อีโพไม่เอาอะ อีโพจะไม่ตัดปลายมันนะ ปลายมันก็คือตรงใบมันน่ะลูก อีโพก็จะแยกไว้ต่างหากนะ เห็นไหม หนู
เอาไหม
อันนั้นไม่เอา มันลำเล็ก
ก็ไม่เอา
เออ ก็แยกไว้ต่างหาก ก็แยกไว้กับกองมันนู่น เห็นไหมน่ะ กองมันน่ะ เวลาเราเก็บเราจะได้เก็บง่าย เออ อย่างนั้นแหละ
อันนี้ก็ไม่เอา
จ้า นั่นก็ไม่เอา วันนี้ทำให้เสร็จนะ โอเคไหม
แล้วเนี่ย โอเค